สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Bazzy Channel อีกแล้วครับ ก็เหตุการณ์วันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ต่อจากที่วัดฮอนโนจินะครับ บทนำตรงนี้กล่าวไว้ว่า ดูเหมือนว่ากองทัพของ Hideyoshi นั้นจะปรากฏตัวแถวๆแถบเมืองหลวง และเหมือนโตกิชิโร่จะนำทัพเองด้วย และตีกองกำลังของมิซึฮิเดะทางด้านตะวันตกตั้งแต่พ่ายหมด ถ้าข่าวลือนั้นเป็นจริงเราก็ควรจะไปที่แก้แค้นให้ท่านโนบุนากะนะ ก็ต่อจากคราวที่แล้วครับ ก็มาสู่ที่ตอนนี้แทนนะครับ ที่ภูเขาเทนโนะ บทนำก่อนเข้าเกมตรงนี้ครับ บอกว่าทางใต้ของจังหวัดยามาชิโร่แถบภูเขาเทนโนะที่แม่น้ำอูจิและแม่น้ำคาสุระบรรจบกันเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่หนึ่ง จากเหตุการณ์ที่วัดฮอนโนจิ มิซึฮิเดะจึงเสาะหาที่ที่จะใช้เป็นป้อมปราการไปที่หนึ่งที่จะใช้ในการสู้รบกับ Hideyoshi นะฮะก็คือที่นี่เองนะครับผม แล้วก็แต่ด้วยกองกำลังของ Hideyoshi ที่มี yokai ด้วยนะครับทำให้สามารถตีทางของมิซึฮิเดะแตกพ่ายแล้ว หน้าประวัติศาสตร์ใหม่ก็กำลังจะเกิดขึ้นครับ ก็จากตอนนี้ครับ ชื่อตอนก็บอกอยู่นะครับ เทพอสูรแห่งฮิดะและกำเนิดแม่ทัพลิงนะฮะ
秀吉軍の勢い止まらず、左翼が崩れました。なんと、あの猿めが。
ご詰めを出して食い止めよ。下せぬ。いかにあやかしとはいえ、よほどの霊石を用いぬ限り、このような勢いは。
เขาก็สงสัยครับทำไมโทกิชิโร่ถึงรอดมาได้
利光、信長様より奪った霊石、
โดยที่ไม่ได้ใช้ Spirit Stone เพราะเขาสั่งให้เก็บไปหมดแล้ว
厳重に保管してやろうな。答えよ、利光。霊石をどこへやった。
นี่ไงครับ ความจริงปรากฏ เพราะตั้งแต่ episode 9ที่เขาบอกว่าให้โตกิชิโร่ไปเอามานะครับ นั่นแหละครับ โดยรวมเป็นส่วนของคันชินโคจิทั้งนั้นนะครับ ที่เป็นคนอยู่เบื้องหลังทุกอย่างนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ภูเขาเทนโนะครับ จังหวัดยามาชิโร่ปี 1582 ครับ นั่นแหละครับ ก็จากเหตุการณ์คราวที่แล้วนะฮะ เราก็จากวัดฮอนโนจิมาแล้วก็ทางมิซึฮิเดะก็หลบมาอยู่แถวแถบภูเขาเทนโนะนะฮะ จังหวัดยามาชิโร่เหมือนกัน ก็ในวันนี้นะฮะ ผมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับว่าเราอยู่ในสถานการณ์ตอนไหนแล้วเราจะเดินในด่านนี้ยังไง แล้วประวัติบอสเป็นยังไงบ้าง วันนี้มี yokai ตัวใหม่หรือไม่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาว่ากัน เรื่องหลักก็จะอธิบายเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ควบคู่ไปด้วยแล้วกันนะครับ ก็ขั้นแรกครับถ้าเดินขึ้นไปสุดปุ๊บมันจะมีเหมือนเป็น ทางลัดออกไปนะฮะเราต้องขึ้นไปเปิดจากข้างบนนะครับ ก็คุณผู้ชมต้องชนะไวละก่อนนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาขึ้นมาถึงจะเปิดตรงนี้ได้นะครับ ก็บอกเป็นไกด์ไว้แล้วกันครับเผื่อที่เวลาตายจะได้เดินง่ายๆครับผม ขั้นแรกเราก็เดินก่อนครับพอเดินไปเรื่อยๆปุ๊บ มันจะมีโยไคกับตัวที่เป็นธนูอยู่แถวนี้นะครับ มีโยกิจริงๆมันมี Skeleton Warrior อยู่ในน้ำด้วยนะฮะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะเจอกันทีเดียวเดี๋ยวมันก็โผล่มาเองครับ อันนี้คือหอกของโคโลกะนะฮะนี่ครับมันจะโผล่ขึ้นมาอย่างนี้ครับ ก็แนะนำครับถ้าสู้ในอะไรอย่างเงี้ยให้ใช้หอกครับเพราะว่าเนื่องจากว่าพวกนี้มันจะวิ่งเข้ามาทั้งคู่ครับ ให้ใช้หอกสู้แล้วก็ค่อยๆจัดการทีละตัวนะฮะ ผมก็จะค่อยๆจัดการไปทีละตัว เพราะตัวที่มีปัญหาคือตัว Skeleton Warrior เนี่ยครับเพราะไอ้พวกนี้เวลามันตีมันจะตีแรงนิดนึง ไอ้ท่าของโยกิเราหลบได้อยู่แล้วไงนึกออกไหม เชื่อประมาณนั้นแหละครับดังนั้นผมค่อยๆจัดการทีละตัว ปึ้มนะครับ เดี๋ยววันนี้มีประวัติของลูกสาวของโยชิมิสึมาฝากด้วยนะครับ ว่าเธอคนนั้นในชีวิตจริงแล้วเธอคนนั้นเป็นใครนะฮะ คือในตามนั้นที่เราจาก episode ที่แล้วนะฮะก็บอกว่าเธอคือ Fuku ใช่ไหมฮะ แต่จริงๆแล้วเธอคือเลดี้คาซึกะนะฮะท่านหญิงคาซึกะนั่นเอง ก็เดี๋ยวเราจะมาอธิบายว่าผู้หญิงคนนั้นคือใครนะครับมี อะไรที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นบ้างนะครับ นี่ครับก็ในฉากนี้ครับจริงๆแล้วฉากนี้เดินไม่ยากเดินง่ายๆเลยเดินแค่เดินตรงไปเรื่อยๆนะฮะ อันนี้เราก็จะเจอกับโยไคตัวเก่าเราก็คือไวระนั่นเองนะฮะ ก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับก็ลองสู้ๆดูนะฮะ แต่ว่าต้องระวังให้ดีนะครับเพราะตรงนี้มันจะมีทั้ง Skeleton Warrior ที่เป็น spear แล้วก็มีพวกธนูจากข้างบนอีกก็แนะนำครับ ถอยออกมาห่างๆก่อนแล้วค่อยๆจัดการทีละตัวครับ ไม่งั้นคุณผู้ชมก็จะโดนลุมเหมือนเดิมครับผม อันนี้ก็ไวรัสนะฮะสำคัญคือต้อง burst counter ให้ตรงครับถ้า burst counter ตรงก็แทบจะคลิกหมดเลยครับไม่มีอะไรเลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับผม เรียบร้อยไปครับ นี่เป็นหอกของโคโลกะนะฮะผมว่ามันก็เท่ดีฮะ มีตัว <laughs> เหมือนเป็นโคมไฟอยู่ที่หอกด้วยนะฮะ นี่ครับ ตรงนี้ครับ เป็นโยไคที่เป็นโยกิในอีกร่างหนึ่งที่ผมโคตรเกลียดเลยเพราะว่ามันเป็นตัวที่ตีแรงและเร็วมากเดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เห็นนะฮะ ตัวนี้นะครับเป็นโยกิร่างที่ใช้คูริซากามะนะฮะพูดเลยนะว่า เป็นอะไรที่น่าเบื่อมากเพราะมันตีแรงมากผมเลย จัดปัญหา จบปัญหาในการแปลงร่างเป็น โยไคซะก็ทุบมันซะเลยนะฮะ เพราะไม่งั้นก็เสียเวลานะฮะกว่าจะจัดการได้นะครับ พอเดินลงมาเรื่อยๆนะครับมันจะเข้ามาในที่ที่เป็นเหมือน ที่มีพลังวิญญาณอยู่อันนี้ผมหายตัวอยู่นะฮะเพราะว่าถ้าสมมติไปสู้ตรงๆก็เจอพวกนี้ตีแล้วพวกนี้พลังชีวิตจะเพิ่มตลอดนะฮะ ผมก็เลยต้องตีไอ้เหลืองๆนี้ให้จบในการใช้ การหายตัวแล้วฟันมันซะนะทุกอย่างก็จบไปนะครับ มันก็จะเดินขึ้นไปสู่อีกส่วนหนึ่งได้นะครับ เพราะตรงนี้เป็นส่วนของตรงที่เป็นบึงนะฮะ แต่พอขึ้นไปด้านบนแล้วมันจะเป็นส่วนของทุ่งนานะฮะ อันนี้ก็ขึ้นไปเก็บไอเทมหน่อยครับ อันนั้นก็นูเรออนนะนะฮะน้องงู ก็น้องงูเป็นอสูรที่ คอยหลอกล่อ คนผู้ชายอะไรเงี้ยครับลงไปแถวๆน้ำแล้วก็ จับกินนะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่ทำงานคู่กับกิวกิแหละครับบอสของเราเมื่อ ด่าสองด่านที่แล้วนะ มานะนี่ครับพอเราขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวมันจะมีจุด save อยู่ด้านบนนะครับ นี่ครับมันจะมีจุด save แต่ว่ามันจะมีประตูกั้นอยู่นะครับ เรียบร้อย save ได้อันนี้ผมแนะนำนะหายตัวไปเถอะนะฮะเพราะว่าถ้าเดินไปตรงๆนี้ศัตรูประมาณ เป็น10อะฮะ ท่านผู้ชมจะโดนทั้งยิงปืนยิงธนูใส่แล้วก็มีตัวธรรมดามาตีอีกนะฮะ แนะนำครับหายตัวไปเถอะ <laughs> ง่ายสุดละถ้าจะแบบง่ายๆนะครับ หรือถ้าใครอยากบู๊ก็จัดเลยครับเต็มที่ ไม่ได้ว่าอะไรนะเพราะมีอาวุธทุกรูปแบบตรงนี้ <laughs> นะครับ ก็ในหลักๆด่านนี้เราจะเดินไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับด่านนี้จริงๆนิดเดียวเองครับแต่ว่าเนื่องจากว่า ศัตรูค่อนข้างเยอะนิดนึงแต่ว่าไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับผมนะฮะ ด่านนี้เดินง่ายครับไม่มีปัญหาเลย พอเดินขึ้นไปปุ๊บนะฮะเดี๋ยวเราจะไป save อีกตรงเราจะเปิดประตูตรงนั้นแล้วทะลุไปส่วนสุดท้ายของด่านนี้ละ จะเป็นส่วนในปราสาทที่ เกิดเหตุการณ์ตอนแรกครับที่ โยชิมิสึเกิดการทรยศ ทางมิซึฮิเดะขึ้นมานะครับ ก็ต้องบอกท่านผู้ชมว่าบทนั้นเป็นบทที่ในเกมสร้างขึ้นมานะฮะ เพราะว่าจริงๆแล้วตามจริงแล้วเขา <laughs> ตายในสนามรบด้วยกันนะฮะแต่ว่า บางตำนานบอกอย่างนั้นนะครับ บางตำนานก็บอกว่ามิซึฮิเดะรอดมั่งไม่รอดมั่งนะครับแต่ Saito Toshimitsu เขาแทบไม่ได้กล่าวถึงเลย พอเดินขึ้นมาเรื่อยๆครับมันก็จะมาเจออีกที่หนึ่งแล้วเราก็จะสามารถเดินเข้ามาแล้วก็สามารถ save ได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะลงไปทัวร์ข้างล่างก็มันจะมีเหมือนเป็นบ่อน้ำพุร้อนอยู่ข้างล่างนะครับ ใช่มันมีบ่อน้ำพุร้อนอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ แนะนำ yokai ตัวใหม่สำหรับวันนี้ครับ มีอยู่ตัวเดียวครับที่เป็นตัวใหม่นะครับซึ่งคือตัวนี้เองนะครับ ตัวนี้คือ Biwa Boku Boku นะฮะ ก็เป็นพระนะครับที่ดีดพิณนะฮะ ซึ่งพิณนั้นนี่คือมันเป็นผีนะฮะไอพิณนั้นนะพิณที่มันดีดอยู่เมื่อกี้ครับ เป็นผีเหมือนกันแล้วก็มันจะเป็นเหมือนอารมณ์ว่าถ้าใคร มาจับอีพินเนี้ยมันจะหลอกล่อด้วยเสียงที่สยดสยองแล้วทำให้คนเนี่ยเล่นพิณไปเรื่อยๆจนตาย นะฮะ และอีบิวะโบคุโบคุนี่ก็เป็นตัวที่ผลิตบิโอนิออกมาฮะไอตัวลูกไฟต่างๆที่เป็นธาตุนะครับ ใช่นะครับนั่นคือประวัติของโบคุโบคุนะฮะบิวะโบคุโบคุนะครับผม ไอตัวดีดพิณนั่นนะฮะเป็นตัวที่น่ารำคาญเหมือนกันบางทีถ้าเราหามันไม่เจอนะฮะ พอลงมาข้างล่างปุ๊บนะฮะมันจะมีที่สำหรับให้แช่น้ำพุร้อนก่อนที่จะไปสู้กับบอสได้นะครับ นั่นแหละครับ ก็นี่ครับพอขึ้นมาปุ๊บเราจะเดินขึ้นมาเรื่อยแล้วเราจะมาเจอกับบอสนะครับ เดี๋ยวไปดูฉากสวยๆงามๆกันก่อนนะครับ มาครับ นี่ครับ กลายเป็น yokai ไปอีกคนหนึ่งนะฮะ โยชิมิสึเรานะฮะโทชิมิสึ ไม่ใช่โยชิมิสึแต่มันเทคเคนครับผม
お逃げくだされ。
นายท่านครับหนีก่อนครับผมเดี๋ยวมึงตายครับผมอ๋อไม่ใช่นะ มาครับ ก็บอสด่านนี้นะครับ เป็นใครไปไม่ได้ครับเขาคือ Ryomen Sukuna นะฮะ ก็เหมือนที่บอกในตามด่านตามชื่อตอนครับ เขาคือเทพอสูรแห่งฮิดะนะฮะจังหวัดฮิดะนะครับ ก็ มีตำนานบอกไว้หลายอย่างครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าแล้วกันนะแต่ตอนนี้อธิบายการสู้ก่อน การสู้ของผมมันจะเป็นเอกลักษณ์นะฮะผมจะใช้วิธีการควงหอกแล้วทะลุตัวไปนะครับเพื่อที่จะลดการโจมตีเพราะว่า ถ้าโจมตีตรงๆเนี่ยไม่สามารถโจมตี Ryomen Sukuna ได้เลยนะฮะเพราะเขามีทั้งสองร่างคือเขาจะ เหวี่ยงขวานเหวี่ยงดาบใส่นะฮะแล้วก็ คอยปล่อยเป็นคาถาไฟอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ ไอตัวไฟเนี่ยไม่เท่าไหร่ครับไอตัวน้ำเนี่ยจะชอบยิงธนูขึ้นมาเราต้องหลบให้ทันนะครับ เป็นนี้เป็นวิธีสู้ของผมนะครับผมจะควงหอกแล้วทะลุวิ่งออกวิ่งผ่านไปนะครับดอกละพันก็ยังโอเคครับ ผมจะค่อยๆทำอย่างนี้ไปเลยเพราะว่าเนี่ยครับต้องหลบท่าพวกนี้ครับเพราะจะเป็นท่าที่เหมือนมาตี ตีที่แบบว่า เราจะตีได้แค่ไม่กี่ครั้งครับถ้าคุณผู้ชมไปตัวกับเขานะฮะ ท่านผู้ชมจะตายภายใน2สัปดาห์ครับเพราะเขาจะตีแรงมาก นะครับ ผมก็จะใช้อุบายแบบว่าทำตัวอยู่นิ่งๆแล้วก็เหมือนให้เขาล็อกเป้าครับแล้วเราก็จะควงหอกใส่นะฮะ ซึ่งผมใช้วิธีนี้ในการสู้กับ Ryomen Sukuna ที่ค่อนข้างจะไม่ยากเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีทริปนะครับถ้าสมมติเขายิงธนูมาอย่างนี้นะครับให้ทุกคนวิ่งหลบให้ได้ในจังหวะแรกนะครับวิ่งไปเลยครับเพราะว่าเป้ามันจะบังคับ ตอนแรกเฉยๆถ้าสมมติว่า เป้าหลุดไปจากตอนแรกได้ปุ๊บก็คือจบเลยครับมันจะ ไม่จับเราแน่นอนเนี่ยผมก็อยู่นิ่งๆรอมันเดินเข้ามาแล้วผมก็ควงหอกทะลุออกไปอย่างนี้ ก็วิธีของผมก็อาจจะไม่มีใครทำอีกแล้วนะฮะก็ลองดูก็ได้นะครับถ้าใครที่ไม่รู้จะสู้ยังไงกับเรียวเมนนะฮะ ก็นี่ครับผมสู้ไปเรื่อยๆก็ แล้วถ้ายิงธนูเนี้ยให้กลิ้งหลบไปเลยนะครับกลิ้งหลบอย่าอยู่เฉยๆนะครับอยู่เฉยๆที่โดนดอกละ500-800เลยนะครับโดนค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ เนี่ยครับผมก็จะสู้ประมาณนี้แหละครับ ซึ่งมันเป็นวิธีที่ผมค้นคิดมาแล้วก็บอกว่ามันดีไม่ต้องไปสู้กับมันตรงๆนะ เพราะตอน Last Chance Trial ที่มีให้ออกมาเล่นก่อนนะครับผมก็ไม่รู้จะสู้ไงผมก็ใช้ ตัวโฮราจินี่นะฮะเพราะมันแรงสุดตอนนั้นก็จะชนะได้นะฮะก็นานเหมือนกันนะครับ พอทิ่มไปนะครับให้กลิ้งต่อไปอีกฝั่งหนึ่งลอดขาไปเลยครับเพื่อที่จะหลบการโจมตีของเขานะฮะ แล้วถ้าคุณผู้ชมชนะได้คุณผู้ชมจะได้ตัว ขวานกับตัว ไอตัวที่เป็น โอราจินะฮะที่มันตัวใหญ่ฮะมันเลยถือเป็นดาบแต่จริงๆแล้วเราถือเป็นโอราจิ แล้วก็ธาตุเห็นไหมครับถ้าเราโดน2ธาตุพร้อมกันนะครับทั้งธาตุไฟธาตุน้ำพร้อมกันนะครับเราจะเกิดเป็น ธาตุที่เป็นแบบผิดแปลกไปนะครับคีเราจะเพิ่มช้ามากเนื่องจากว่าเราติดทั้ง2ธาตุนะฮะ นี่ครับผมใช้วิธีนี้มาก็เกินครึ่งหลอดไปแล้วนะฮะ สู้ประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชมไม่มีอะไรเลยถ้าสมมุติเขาเข้าโยไคลีนทุกคนก็ใช้ barrier talisman ได้เลยนะครับ เพื่อที่จะสู้ให้สูสีหน่อยนะครับเพราะบางทีเราจะใช้คีแล้วมันจะลดเยอะหน่อยนะครับ นั่นแหละครับวิธีการสู้กับ Ryomen Sukuna นะครับผมจะเล่าประวัติของ Ryomen Sukuna คร่าวๆนะครับ ก็ Ryomen Sukuna นะครับ เป็น อสูรที่มี2หน้านะครับ4แขนนะครับ4ขานะครับ ปีหน้าระหว่าง ถ้าบางทีทางตำนานเขาบอกว่ามันจะแบ่งเป็นหน้าที่มันเป็นหน้าที่อารมณ์ดีกับหน้าที่เป็นความร้ายนะครับผม เหมือนแบบว่าหน้าที่เป็นแบบหน้าดีกับหน้าร้ายครับหน้าประมาณนั้นนะครับ เขาจะถือดาบกับธนูอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีขวานอะไรนี้ก็คือการเป็นการตกแต่งเพิ่มนะครับ ก็ตามประวัติคือเขาเคยปรากฏตัวที่ฮิดะนะฮะจังหวัดฮิดะ เป็นเหมือนวิญญาณพี่น้องสองคนเป็นเทพบ้างเป็นอสูรบ้างแล้วแต่คนจะ พูดถึงนะครับ ตามตำนานเนี่ยเขาบอกว่า Ryomen Sukuna เนี่ยเคยปราบมังกรพิษด้วยนะฮะแล้วก็ช่วยเหลือหมู่บ้านเอาไว้นะครับทำให้คนที่หมู่บ้านฮิดะเนี่ยเคารพนับถือตัว Ryomen Sukuna นะฮะแล้ว Ryomen Sukuna เนี่ยยังมีเป็นเหมือนเป็นรูปปั้นที่เขาบูชาที่แถว วัดสุโคจิและเซนคิวจินะฮะที่ญี่ปุ่นนะครับ นั่นนะครับก็คือเขาก็เป็นเหมือนเป็นเทพครับเป็นเทพด้วยเป็นอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับ ประมาณนั้นครับแล้วก็เขายังแบบว่ากล่าวว่า Ryomen Sukuna เนี่ยยังเป็นที่เคารพนับถือแล้วก็เผยแพร่ศาสนาพุทธด้วยนะในที่จังหวัดฮิดะนะฮะ อันนี้ก็เป็นประวัติของเรียวเมนนะฮะ Ryomen Sukuna ของเรานะฮะ นี่ครับมันก็ใกล้จะตายแล้วครับใช้สูตรผมไปเรื่อยๆนะฮะ เนี่ยครับแป๊บเดียวครับ เนี่ยหลบต้องหลบมาไกลๆนะฮะเพราะว่าถ้าไม่หลบไกลๆมันจะโดนตีอย่างเงี้ยครับเห็นไหมตีทีเดียวแม่งลดเกินครึ่งหลอดอีกนะฮะ นั่นแหละครับ ก็ สู้ก็สู้ประมาณนี้แหละครับผม หลบมาได้เลยครับจริงๆเขาจะมีควงอย่างเนี้ยแต่ว่าผมไม่แนะนำอ่ะเพราะว่าแรกๆเรายังไม่เก่งเลเวลยังไม่สูงอ่ะ แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าใครที่แบบว่า ชำนาญนะฮะใช้เป็น ตัวเฟอร์โรก็ได้ครับ yokai เป็นเฟอร์โรครับแล้วก็ใช้ในการพุ่งเข้าไปหาก็ได้แต่ถ้า พุ่งให้ถูกจังหวะนะครับถ้าพุ่งไม่ถูกจังหวะเขาจะจับเรา ขึ้นไปควงข้างบนแล้วก็ฟันลงมาทีเดียวตายนะผมพูดเลยนะครับแรงมาก เพราะฉะนั้นถ้าจะเอาชัวร์อย่างผมเนี่ยผมยอมเสียพลังชีวิตนิดนึงเพื่อที่จะเคาน์เตอร์เขากลับนะครับ โดยใช้ท่า strength นะครับ brute นะฮะ ใช้เฮียวบิชินนะฮะ นะครับเขาก็จะตายนะครับอีกแค่นิดเดียว เนี่ยพอผมใช้ Barrier Talisman ก็คือผมจะคิผมจะเพิ่มสูงนิดนึงผมก็จะไม่ค่อยกลัวอะไรเวลาใช้ท่าอะไรนะครับ นี่ครับอีกแค่ดอกเดียวก็เรียวเมนเราก็ไม่รอดแล้วนะครับจะกลายเป็นราเมงแทนครับผมหิวเลยครับผม นะครับภาคนี้อาวุธก็คุยกับเราเหมือนเดิมครับ เรียบร้อยไปครับ Ryomen Sukuna ครับ นะครับโยชิมิสึก็ โทชิมิสึก็กลับร่างครูที่พูดปิดตลอดครับโยชิมิสึมันเทคเคนครับแหม เรียบร้อยไปครับ เดี๋ยวมาว่าเล่าประวัติของลูกสาวของ Saito Toshimitsu นะครับ ฟูกุนะฮะจริงๆเขาชื่อไซโต้ฟูกุตอนที่ แรกที่เกิดมานะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น เจ้าหญิงคาสึกะนะฮะ ก็ เจ้าหญิงคาสึกะนี่เคยแต่งงาน ในเกมมาบอกอีกชื่อหนึ่งนะครับแต่ว่าในประวัติศาสตร์บอกอีกชื่อหนึ่ง ในเกมบอกว่าแต่งกับโจโซคาเบะใช่ไหมครับแต่ว่าในประวัติศาสตร์กล่าวว่าเขาแต่งกับทาง มาซานาริแทนนะครับและมีลูก3คนแต่ว่า เขาแยกทางกันครับแต่เขาก็ยังมีความเป็นพ่อเป็นแม่ดูแลลูกๆกันอยู่ เธอเป็นเหมือนพยาบาลที่คอยดูแล ในตระกูลของโตกุกาวะนะครับ3ชั่วคนแหละ นะครับ
いかん。
นี่คือลูกสาวหรือ Fuku คนที่สวยๆนะฮะลูกของ Saito Toshimitsu เองนะฮะ นี่ครับ การกระทำของโทคิชิโร่ในฉากนี้นะครับ คือคนที่รู้นะฮะคือเอียสึ เขาก็อ้างว่าเขาจะมาแก้แค้นให้กับโนบุนากะนะครับ แต่ในลึกๆแล้วนะครับ
いつもながら見事だな。
เขาก็ต้องการที่จะขึ้นอำนาจแทนเจ้านายเก่าเองแล้วเขาเองนะครับ
光秀を倒しに行くぞ。
และคราวนี้ความขัดแย้งก็จะเกิดตามมาเรื่อยๆครับลามไปถึงชิบะตะคาซึเอะด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันนะครับ
ない真似を。
ตอนนี้ทาง Hideyoshi ก็เก่งขึ้นนะครับมีกองกำลังมีเป็นแม่ทัพอะไรเองนะครับ ก็นั่นแหละครับ ชื่อตอนถึงได้เขียนว่าแม่กำเนิดแม่ทัพลิงนะฮะเขามีนิสัยที่เป็นลักษณะเหมือนลิงนะฮะ ทางโนบุนากะเคยให้ฉายาเขาไว้นะฮะ นั่นแหละครับก็คือเป็นกำเนิด ผู้ปกครองใหม่ครับจากจอมมารกลายเป็นแม่ทัพลิงแทนนะฮะ อันนี้ก็ทำให้ Hideyoshi ของเรารับไม่ได้นะฮะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ นี่นะครับ Hideyoshi ของเราก็ได้เปลี่ยนไปแล้วครับเพราะคนที่รู้ว่าที่ Hideyoshi ต้องการอะไรจริงๆคือเอสึครับ
我らを口封じの
อันนี้ก็ฮิเดะเขาก็ตามไปจนเจอ Akechi Mitsuhede นะฮะ
それがお主らの筋書きであろう。
ถ้าในเกมอื่นๆ Akechi Mitsuhede คือถ้าเป็นอย่างเช่นบาซาร่านะครับก็คือคนที่ถือเคียวสองอัน
すでに滅びを覚悟した。
หน้าตาโรคจิตโรคจิตหน่อยครับผมขาวๆนะฮะ
今さらお主と争う気はない。
<laughs> ซึ่งมันแบบ ไม่ได้ดูเป็นคนน่าสงสารเลย แล้วก็ ในเกมซามูไรวอริเออร์ค่อนข้างหล่อและหน้าเหมือนผู้หญิงเลยนะฮะ ส่วนสัตว์ในตำนานตัวนี้คือเกนบุนะฮะ เกนบุนี่ถือว่าเป็นสี่เทพของ ญี่ปุ่นเลยนะฮะ
信長様の命を
ถ้าใครรู้จักเบเบนะฮะนั่นนะครับสี่เทพ
重き大義を
มังกรฟ้าพยัคฆ์ขาวนกไฟและ เต่าครับ
世は調和の上に成り立つ。
เขาก็บอกว่าโลกนะสร้างขึ้นมาเพื่อความสามัคคีและ
乱れては
ความเท่าเทียมกัน
万物が滅びよ。
ถ้าเกิดการที่ไม่การเท่าเทียมกันมันก็จะ
奪った主君の命も、
อัญเชิญความชิบหายมานะฮะ
そして共に滅びゆく我が命も、
เขาก็บอกว่าตอนแรกเขาเอาชีวิตโนบุนากะสุดท้ายมันก็ต้องเป็นเขานี่แหละ
所詮は調和のうちに収まる人影。
นะครับ ก็เหมือนที่ผมเคยบอกครับเขาไม่ได้ต้องการ อะไรที่
口惜しきは
นองเลือดเขาแค่ต้องการความสงบสุข
闇に潜みし
เขาก็บอกว่า
邪悪め。
สิ่งเดียวที่เขาเสียใจก็คือเขาดันไม่ได้คิดถึงอีปีศาจตัวนี้ครับที่มันรออยู่ก็คือคันชินโคจินะฮะที่เข้าสิง ไอตัวโทชิมิสึนะฮะ
あとはお主の意に任せよ。
เดี๋ยวท่านผู้ชมลองดูฉากนี้นะฮะ ก็จะเป็นเหมือนที่ผมเล่าใน episode ที่แล้วนะฮะ ว่าผลลัพธ์ของ ฉากนี้เกิดอะไรขึ้นแล้วก็ เพราะอะไรนะครับผม ตอนแรกผมนึกว่าหัวหลุดแล้วฮะ
お主、藤吉郎とは異なる道を行くか。
จากเหตุการณ์นี้ก็ทำให้เขากับโทกิชิโร่อยู่คนละฝั่งกันแบบสมบูรณ์แล้วนะครับผม
まずは逃げるが勝ちかもね。
อันนี้ก็แฟนเราก็ไปกันแล้วทุกที่
三河には
เอาไม่ใช่ครับผม
家康とに
เขาก็บอกว่าเราต้องให้ทาง อิเอสึแห่งมิคาวะเป็นคนช่วยเรา
何遠慮してんの？行くわよ、一緒に。
ก็อิเอสึเขาเป็นเพื่อนกับโนบุนากะนะฮะ เพื่อนสนิทเลยแหละ และเขาก็รู้ว่าสิ่งที่ Hideyoshi ทำเนี่ยทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเพื่อที่จะขึ้นครองต่อนะฮะ เขาก็ ไม่ได้อะไรมาก เขาก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เขาตอนนั้นเขายังไม่เก่งไงฮะ อิเอสึยังไม่เก่งก็เลยแบบ คือยังไม่ได้มีอำนาจมากครับก็เลย ไม่ได้จะ อะไรมาก แล้วเขาก็ดันโดนตามล่าด้วยฮะ จาก Hideyoshi เนี่ยนะฮะ นะครับ เดี๋ยวมันจะมีบทจบขึ้นมาครับ บทจบตรงนี้ก็ ทางมิซึฮิเดะก็บอกแล้วว่าเจ้ารู้จักใช่ไหมท่านอิเอสึที่เจ้าร่วมสู้กับเขาที่อเนกาวะนะฮะ เขาก็บอกว่า ตอนนี้กองกำลังของท่านอิเอสึเนี่ยกำลังโดนไล่ล่าจากโทกิชิโร่อยู่ เจ้าก็ไปช่วยเขาแล้วกันนะ เพื่อให้เขากลับไปที่ไอกะและอย่างปลอดภัยนะ ทำได้ไหม นะ แล้วก็บอกว่า ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกฝั่งหนึ่ง ก็โดยรวมของด่านนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เล่าถึงว่าเหตุการณ์ต่อจากว่าฮาโนจิเป็นไง ตอนนี้เราอยู่คนละฝั่งกับโทกิชิโร่แล้ว เราก็ จะเป็นเหตุการณ์ยังไงต่อไปนะครับ บอส Ryomen Sukuna ผมก็ไล่ไปแล้ว ลูกของโทชิมิสึผมก็เล่าให้ฟังเรียบร้อยนะครับ พอจบจากฉากนี้ปุ๊บนะครับ เราจะใช้ Soul Core ได้3อันแล้วนะครับ ก็จะดีขึ้นไปอีกครับ เราก็จะมีตัวเพิ่มอีก มีทั้ง Soul Core แล้วก็มีทั้ง Guardian Spirit ที่ใส่ได้2ตัวนะครับ เยี่ยมไปเลย นะครับ ครับ โดยรวมก็ episode นี้ก็ประมาณนี้ครับ หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ถึงประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น แล้วก็เหตุการณ์ต่อๆไปที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวพบกันใน episode ที่ 14 ต่อนะครับ ไว้เดี๋ยวผมมีโอกาสผมที่ทำให้นะครับ งั้นขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตาม อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะ ก็เจอกันใน episode 14 ครับ บ๊ายบายครับทุกคน ฮิฮิ